ปลายทางที่หัวใจ บทที่ 39 เบญจวรรณแสดงความตกใจออกมาเป็นอย่างมาก อารันเป็นเขาจริงๆที่เดินเข้ามานั่น ทำไมหล่อนไม่สามารถหลบไปให้พ้นจากเขาได้เลยนะหนอ เขารู้หรือเปล่าว่าหล่อนมาที่นี่ แน่นอนว่าอารันรู้เพราะมีเพื่อนเขาส่งข่าวบอกก่อนหน้านี้ว่า เด็กเก่านายลอยหน้าลอยตาไปกินข้าวเนี่ย เขาถามกลับว่าไปที่ไหนกับใครแต่เพื่อนเขาบอกไม่ได้ว่าเบญจวรรณไปกับผู้ชายหรือไม่ อารันจำได้ว่าที่ที่หล่อนไปมีไทยทำงานอยู่ด้วย หรือว่าเบญจวรรณไปเพราะไทยเป็นไปได้เขาคำรามมาตลอดทางอย่างโกรธว่าหล่อนไฟต่ำ และหล่อนทิ้งเขาไปไม่ได้ เขาหมดเงินไปมากมายเพราะหล่อนเลี้ยงดูหล่อนมาเท่าไหร่ หล่อนยังปรนเปรอตอบแทนให้กับเขาได้ไม่ถึงครึ่งที่เขาทุ่มเทลงไปเลย คราวก่อนที่จับได้ไม่ใช่ไทยเป็นผู้ชายคนอื่นไม่ทันใด หล่อนจะโผบินไปหาไทยหรือ เขาพยายามจะจิกหล่อนกลับมาแต่หล่อนหลบหน้าเขา หล่อนทำเหมือนเขาไม่มีความหมายอะไรเลย นึกอยากไปก็ไป ไอ้หนุ่มคนเดิมที่สะเอะหน้าไปอยู่กับหล่อนตอนแจ้งความเอาเรื่องเขาหายไปไหนเสียเล่า หล่อนถึงมาหาไอ้ไทยไอ้ไทยคนที่ต่ำต้อยกว่าเขาไอ้ไทยไอ้คนที่ปู่กับย่าเขากำลังวิ่งพล่าน อยากจะเอามันมาทัดเทียมกับเขา อย่าหวังเลย เข้ามาถึงอย่างโกรธเข้ามาในร้านมายืนกวาดตามองไปทั่ว พนักงานหนุ่มคนหนึ่งปราดเข้ามาต้อนรับด้วยหัวใจของคนบริการเต็มที่ จองไว้ไหมครับ เปล่าเขาตอบห้วนๆยังกวาดตามองหา กี่ที่ครับ คำถามต่อมาอีก ที่เดียวเชิญทางนี้ครับ แต่อารันไม่ได้ขยับตามไปเขายังคงยืนปักหลักเพื่อมองหานั่นเขาเห็นแล้วเบญจวรรณไม่ได้อยู่คนเดียวมีผู้หญิงอีกคน กัมมลามีคนอื่นอีกไหม หรือจะมาหาไอ้ไทยจริงๆเขาก้าวเข้ามาเบญจวรรณที่มองเห็นการมาของเขาแล้วเต็มตาเกิดอาการละล้าละลังเต็มที่เช่นกัน หล่อนพยายามจะลุกหนีไปเหมือนที่ความตกใจแกมหวาดหวั่นสั่งหล่อนเอาไว้ก่อนหน้านี้ที่เขาทำร้ายหล่อนจนหล่อนหวาดกลัวหล่อนไม่อยากเชื่อว่าต่อหน้าผู้คนเยอะๆเขาจะไม่ลงมือทำร้ายหล่อนหรืออย่างดีเขาอาจจะลากหล่อนไปจากร้านแล้วจัดการกับหล่อนข้างนอก ทำไงดี หล่อนถามเพื่อนเสียงกระเสาหวาดกลัว แฟนเก่าเธอหรือ ใช่ กำมลามองอารันผู้กำลังย่างก้าวเข้ามา ฉันอยู่เป็นเพื่อนเธอนะเบน เธอไม่รู้จักเขาพอ เพราะหล่อนคุ้นเคยกับอารมณ์ร้อนและร้ายของอารันมามากเพียงพอ ในยามที่เขารักและหลงไหลหล่อนนั้นใช่ว่าเขาจะไม่เคยรุนแรง เป็นความรุนแรงในเกมรักที่อาจจะไม่ใช่การทำร้ายทุบตีโดยตรง เหมือนข้างหลังสุดที่เขาจับได้ว่าหล่อนมีพลเทพ ยามนั้นเขาทำร้ายหล่อนถึงขนาดว่าหล่อนไปแจ้งความจับเขาได้เลยทีเดียว หล่อนแน่ใจว่าเขาอาจจะคงแค้นหล่อน เพราะหลังจากนั้นหล่อนย้ายที่พักหนีทำให้ไม่ต้องพบกันอีก แต่ใช่ว่าทุกอย่างจะยุติ หล่อนโดนเขาตามมากระหน่ำด่าผ่านโทรศัพท์มือถือ จนสุดท้ายหล่อนต้องปิดเครื่องแล้วซื้อเครื่องใหม่เบอร์ใหม่ หล่อนลบรอยอดีตของเขาด้วยพลเทพ เพื่อนหนุ่มร่วมมหาวิทยาลัย ที่ได้ชื่อว่าเป็นนักรัก ใช้ผู้หญิงสิ้นเปลืองและค่อนข้างโอลำพองตัว กลับดีกว่าอารันเป็นไหนๆพลเทพดีกับหล่อนมาก แต่หล่อนไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นเช่นนี้เสมอไป เพราะหล่อนรู้ว่าเขาเหนือกว่าหล่อนมากนัก หากเขาเจอสาวสวยกว่า ถูกใจเขามากกว่า เขาอาจจะทิ้งจากหล่อนไปก็เป็นได้ และบางทีการอยู่โดยไม่คาดหวังอะไรย่อมดีกว่าแน่นอน หล่อนบอกตัวเอง หลายปีของการเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ และหล่อนหลงทางไปกับบางสิ่งบางอย่าง หล่อนกำลังคาดหวังอย่างเดียวคือเรียนให้จบ หางานทำ และจะลองพึ่งพาตัวเอง อาจจะลำบากเพราะหล่อนเคยถูกปรนเปรอด้วยสิ่งดีๆแพงๆ โดยไม่ได้เหนื่อยกาย โดยไม่ได้เหนื่อยยากนอกจากเอาตัวเข้าแลก แต่หล่อนกำลังพยายาม ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม และตอนนี้หล่อนก็หันมาคบกับกัมมารา เพื่อนสาวผู้ร่ำรวยกว่าเหนือกว่าทุกด้าน แต่พอเข้าใกล้กัมมารา ก็มีสิ่งไม่น่าเชื่อที่ได้พบเจอกับตัวเอง กัมมาราติดดิน แข็งแกร่ง และเป็นคนที่ไม่ว่าอะไรจะมาผลักดันให้หล่อนสั่นคลอนได้ยากยิ่ง เบญจวรรณเคยมองกัมมาราแบบผิวเผินมาก่อน มองว่าหล่อนช่างน่าอิจฉาเพราะมีเงิน เพราะสวย เพราะดัง แต่กัมมาราไม่ได้เป็นผู้หญิงแบบที่หล่อนคิดว่าจะเป็นไปไม่ได้ ยโสแตะต้องไม่ได้ เพียงแต่กัมมาราไม่ชอบจะคบใคร หล่อนปิดกั้นตัวเอง หล่อนเดินคนเดียวได้ ทำอะไรต่อมีอะไรคนเดียว หล่อนอาจจะชอบงานปาร์ตี้ อาจจะทำตัวซ่า กัมมาราบอกกับหล่อนเองว่า เพราะไทยทำให้ตัวกัมมาราเองก็เปลี่ยนไปอย่างน้อยๆ ที่เลิกได้แล้วเด็ดขาดคือเลิกบุหรี่ เพราะเขาทำเหมือนดูถูกฉันตรงนั้น เธอคิดดูนะเบน สายตาดูถูกว่าเราย่ำแย่นะ ทำให้เราอยากเปลี่ยนตัวเอง ไม่ใช่เพื่อเขาเสียทั้งหมดหรอก แต่เพราะเขามากระตุ้นให้เรามองเห็นตัวเองใหม่ ว่าที่เราทำผ่านมาน่ะ เราทำไม่ถูก กัมมาลาที่หล่อนพาตัวเองมาใกล้ชิด จึงเป็นผู้หญิงที่น่าศึกษาว่าทำไมหล่อนดูแปลก กัมมาลาเลิกบุหรี่ได้ไม่น่าจะง่าย หากไม่มีกำลังใจเข้มแข็งพอ เบญจวรรณก็สูบบุหรี่ เพราะหล่อนรู้ว่าหล่อนยังสูบอยู่การเลิกทำได้ไม่ง่ายนักเบญจวรรณเข้าใจแล้วว่าทำไมพลเทพถึงหลงไหลกมลานัก เขายังเพ้อหากมลาเสมอ ทำไมเขาถึงได้แค้นเคืองเมื่อเขาคว้ากมลาไว้ไม่ได้ทั้งที่เขาก็ถือว่าเขาแน่พอตัวพ่อรวยหน้าตาดี เขามีแวดวงสังคมที่จัดว่าไฮโซเหมือนกมลา เขาบอกกับหล่อนเองว่าเพราะผมผิดเองผมไปจีบคนอื่นอีกหลายคนกบเขาถือตัวที่จะลงมาแย่งผมกับใคร และผมติดว่าบางทีพ่อกบยังไม่ได้รักใครจริงแต่เบญจวรรณอยากจะเชื่อว่ากมลารักไทย หล่อนมองออกมองด้วยสายตาของผู้หญิงที่มีหัวใจไว้รัก และตอนนี้ความเข้มแข็งของกมลาเหมือนจะถ่ายทอดมายังหล่อน มือที่อยู่ใต้โต๊ะถูกกมลาเอื้อมมาคว้าจับไว้บีบเบาๆแบบให้กำลังใจเต็มที่ และยังบอกอีกว่า อย่ากลัวนะ เขาจะทำร้ายฉันได้อีกนะกบ ลองสิ คราวก่อนเขาโกรธมากที่ฉันไปแจ้งความ แต่เขาจะทำร้ายเธอไม่ได้การรักกันอยู่ด้วยกันไม่ได้แปลว่าเขาจะทำร้ายเราได้นะ อารันเดินมาถึงแล้วเขามองเบญจวรรณ ไงล่ะ เบญจวรรณแข็งใจยิ้มให้ สวัสดีค่ะ เขามองเมินแต่ไปปะทะกับสายตาของกมลา นั่งด้วยได้ไหม ค่ะ จะมากับใคร มากับกบค่ะ และเบญจวรรณก็ถือโอกาสแนะนำเพื่อน เขาเคยอยากรู้จักกมลามาก่อนหน้านี้หล่อนจำได้ เขาเคยอยากได้ตัวกมลาด้วยเขาตั้งเป้าเอาไว้ หล่อนจะเตือนเพื่อนสาวตอนหลังว่าอารันต้องการอะไร อารันอาจจะขุ่นมัวกับเบญจวรรณแต่เขาไม่ทำเช่นเดียวกันนั้นกับกมลาแน่นอนเพราะเขายังคาดหวัง เขายังปรารถนา ได้ยินชื่อมานานรู้จักกันจริงๆเสียทีนะครับ กมลายิ้มพราย ดูเหมือนเราจะเคยเจอกันแบบแวบๆหล่อนทำท่าเหมือนไม่มีอะไรยิ้มหวานเป็นตัวของตัวเอง ที่บ้านไทย เขาเงียบ หล่อนยอมรับหรือไรว่าเป็นแฟนกับไทยเขาหงุดหงิด ตรงนี้เขาพยายาม วางเอากมลาไว้ก่อนเขาจะต้องพูดกับเบญจวรรณก่อน เราไปหาที่คุยกันก่อนได้ไหม ฉันไม่ทำร้ายเธอหรอก เบนไม่มีอะไรจะคุยแล้ว เธอแน่ใจเหรอ ค่ะ เธอคิดจะจบใช่ไหม ค่ะ เขานิ่งไป รู้อยู่เหมือนกันว่าคงจะดึงเอาหล่อนกลับมายากเย็นก่อนจะได้ยินเสียงกมลาเอ่ยแกมหัวเราะว่า พูดกันตรงนี้น่าจะได้นะคะหล่อนบอกเขามองหน้าหล่อนกลุ่นๆในอารมณ์แต่ระงับเอาไว้ มันเป็นเรื่องของคนสองคน ค่ะฉันเข้าใจ ไม่ได้เสือกอยากจะฟังนะคะ กบ เบญจวรรณร้องออกมาฉันอยากฟังด้วยเพราะวันนี้ฉันชวนเบนมากินข้าว เผื่อคุณคุยเรื่องอยากคุยกับเบนแล้วเราจะได้คุยกันต่อหล่อนเหมือนตบหน้าเขาด้วยคำพูดสุภาพแต่บอกชัดเจนว่านี่เป็นเรื่องของคนสองคนมากินข้าวด้วยกัน และเขาไม่น่าจะเกี่ยวข้องด้วยหล่อนร้ายกาจมาก หน้าตาสวยตาเป็นประกายยิ่งดูใกล้ๆยิ่งสวยโดยวัยโดยผิวพรรณ รูปร่างหน้าตากำมลาประทับใจเขามาก แต่เขาเริ่มตระหนักถึงน้ำคำอันร้ายกาจ เขามองว่าเบญจวรรณไม่ได้ครึ่งของหล่อน หล่อนดูร้อนแรงในท่าที มีอะไรบางอย่างที่เขาคิดอยู่ในใจด้วย ความหยาบของนิสัย ที่แม้การอบรมเลี้ยงดูก็ขัดเกลาให้มันหมดไปไม่ได้ ว่ากำมลาน่าจะทำให้เขาอิ่มเอมในอารมณ์ทางเสน่หาได้เขาต้องได้หล่อนมา ว่าไงคะจะคุยต่อไหมคะ เขาเลยไม่ได้พูดอะไรอีกเบญจวรรณก็ทำท่าเหมือนไม่มีอะไรอยากจะพูดกับเขา ครั้นจะคาดคั้นถามเรื่องผู้ชายคนใหม่ของหล่อนต่อหน้ากำมลาก็จะเสียหน้าเขาเอง เพราะเขาจะจีบกำมลา จะทำท่าทางยังใยดีกับเบญจวรรณได้อย่างไรกัน นอกจากสายหน้าและเขาก็มองเห็นไทย นั่นไงคนที่เขาจะฉีกหน้ามันได้ ระบายอารมณ์โกรธไม่พอใจใส่ได้ เขาเรียกไทยมากำมลาได้ยินเบญจวรรณได้ยิน เราสั่งอาหารแล้ว เบญจวรรณรีบบอก รู้ว่าเขาไม่ชอบไทย อารันยิ้มเหี้ยมๆแก้มเสยะ ฉันยังไม่ได้สั่ง กำมลาเอ่ยขึ้นมาเสียก่อนว่า ถ้าจะทานอาหารฉันคิดว่าเชิญโต๊ะอื่นดีกว่านะคะ หล่อนไล่เขาตรงไปตรงมา อารันหน้าแดงก่ำแต่ลุกขึ้น เขาจะทนอยู่ให้หล่อนทำแบบนี้ไม่ได้เขายังเรียกไทยมาที่โต๊ะเพื่อบริการเขาต่อ เขาวางท่าข่มขู่ไทยอย่างมากตะคอกใส่แต่ไทยยังสุภาพ เขาไม่ได้เดินหนี รับรู้แต่แรกเห็นอารัน รู้ว่าจะต้องโดนเหยียดหยามและดูแคลนแต่เขาก็อดทน เขาถูกอบรมมาให้รับมือกับลูกค้าประเภทนี้มานานแล้ว แต่อารันก็ทำหนักเอาการอยู่ เขาด่าทอไทยด้วยถ้อยคำหยาบคายไม่ดังนัก แต่ทำให้ไทยรู้ว่าอารันเกลียดเขาแค่ไหน ขอโทษทั้งหมดนี่มันเรื่องส่วนตัวผมกำลังทำงาน ไทยบอกปัด ผมจะรอจดรายการอาหาร แกต้องฟังฉัน ไทยมองอย่างถือดีผมทำงานอยู่นี่คือสิ่งที่เหมือนงานแกบริการฉัน บริการด้วยอาหารไม่ใช่มาฟังคุณด่าแกจะอวดดีกับฉันเหรอ อารันลุกขึ้นยืนรวบคอเสื้อไทยเขายังเฉย โปรดปล่อยผม ไม่ นอกจากจะทำให้แกรู้ว่าอย่าเผยอกับฉัน ผมไม่เคยทำแบบนั้น อย่าทำให้ปู่ย่าหลงแก ผมก็ไม่เคยทำอีกเหมือนกันคนแก่สองคนดิ้นรนมาหาผมเอง แกต้องรู้ว่าแกเป็นใครฉันเป็นใครอย่าสะเอะตีเสมอ ไทยยิ้มยิ้มผมรู้ว่าผมเป็นใคร ผู้ดีเป็นยังไง ไทยเย้ยเสียอีกอารันมีโทสะวูบเขากำมืออีกมือยังจับคอเสื้อไทยจะส่งหมัดเข้าหน้าไทยเลยหลบและยกมือปะทะ เสียงคนในร้านฮือฮาเสียงอารันร้องลั่นนายไทยจะทำร้ายฉันกัปตันอยู่ไหนมาจัดการที ไทยลอบถอนใจเบาๆยุ่งยากแล้วแต่ไม่เป็นไร หากมีเรื่องกับลูกค้าถึงต้องออกเขาก็ยอม ปลายทางที่หัวใจ บทที่ 40 วิภาสทำสีหน้าเหมือนเอือมละอาตอนที่โดนเรียกมาเพื่อยุติเรื่องราว อารันเล่นงานไทยแบบไม่เว้นวรรคหายใจแม้แต่น้อย ถ้อยคำกล่าวหาพรั่งพรูกันออกมาทำนองว่าไทยบังอาจจับจ้วงตีเสมอลูกค้า และยังปฏิบัติตัวอย่างหยาบคาย เบญจวรรณนั่งนิ่งมือกำเข้าหากันแน่น เพราะรู้โทสะของอารันดี หล่อนเพิ่งมองเห็นตัวตนของเขาในวันนี้ หลังจากที่ผ่านมาหล่อนโดนครอบงำจากเขาอย่างมาก น้ำเงินของเขารดหัวหล่อนมาตลอด เขาไม่ได้เป็นแค่คนหนุ่มหน้าตาดีการงานดีชาติตระกูลดี แต่เขาซ่อนความร้ายกาจเอาไว้ กริยามุ่งร้ายอาฆาตต่อไทยดูน่ากลัว หล่อนจำได้ที่เขาเคยเกลียดไทยเข้ากระดูกดำ เขาบอกว่า มันจะมาเผยอตีเสมอฉันไม่ได้เป็นอันขาด มันกำลังทำให้คนแก่อย่างปู่กับย่าฉันเหมือนจะเป็นบ้าเสียสติไปกันหมดแล้ว ที่จะรับมันมาเป็นพงนเรนทรเทียบเท่าฉันอีกคน นอกจากสมบัติของปู่ย่าที่เขาหวงแหนแล้วอารันยังหวงแหนพื้นที่ในบ้านและความรักความเอาใจใส่ของคนชราอีกสองคน เขาไม่ยอมให้ไทยไปอยู่ในบ้านในความรักความเมตตาของผู้ชราเขาสามารถทำได้เบญจวรรณเชื่อว่าต่อให้เลวร้ายมากกว่าประณามไทยต่อหน้าคนมากมายในร้านนี้ มากกว่าการจะทำให้ไทยต้อยต่ำลงไปติดดินหรือจมฝุ่นจมธุลีเขาก็สามารถทำได้ดูแต่เรื่องทำร้ายหล่อนเขาก็ยังทำได้เขาทำร้ายผู้หญิงได้นับประสาอะไรกับเรื่องอื่นอีกเล่า เพราะเบญจวรรณรู้ว่าไม่มีผู้ชายคนไหนจะลงมือทำร้ายผู้หญิงได้หากจิตใจเขาดีพอสูงส่งพอคนที่ทำได้ต้องใจเหี้ยมและสันดานร้ายกาจ เงินช่วยไม่ได้ ชาติตระกูลช่วยไม่ได้การศึกษาก็ขัดเกลาไม่ได้ เขาโหดเหี้ยมมาโดยสันดานหล่อนมองเขาอย่างหวาดหวาดกำมลาบอกว่าเบนกลัวหรือนั่น กลัวจากกลัวมากด้วย ความสั่นผ่านมือของหล่อนที่กำมลาคว้าไปกุมไว้ ห่วงเขาด้วย ก่อนจะพบว่ากำมลา ทำท่าสงบอย่างน่าประหลาดกบทำไมวางเฉยได้ เพราะฉันเชื่อว่าเขาทำอะไรไทยไม่ได้ ทำไม คนพาลสันดานหยาบดีแต่หาเรื่องใครจะชอบจริงของกำมลาเพราะวิพาทรำคาญมากแม้ว่าอารันจะเป็นลูกค้าและหลักการบริการร้านอาหารลูกค้าก็คือพระเจ้าคนหนึ่ง วิพาทจำต้องทน ทำไมไม่ไล่มันออกไป อารันหยุดหายใจสักพักแล้วตั้งคำถาม ผมจะพิจารณาโทษผิดของเขาภายหลังต้องเดี๋ยวนี้ เกรงว่าจะไม่ได้ เอ๊ะ จะบอกว่าเข้าข้างกันเหรอ ลูกค้าทุกคนหันมาดู อารันถือโอกาสเชิญชวนแกมกล่าวหาไทย เขาชี้มือไปที่ไทย มันบริการแย่มากและทำกับลูกค้าอย่างผมแบบโอหัง มันกำลังตีเสมอผม ไทยยิ้มมุมปากเขามองเห็นอะไรบางอย่างที่จะยั่วโทสะอารันให้แสดงความก้าวร้าวหยาบคายมากกว่านี้ มันจะย้อนกลับไปหาอารันเอง อารันเห็นรอยยิ้มนั่นแล้วเขาก็ตะคอกถามยิ้มเยาะกูเหรอ กูเขาใช้คำชัดเจน เบญจวรรณกระซิบกับกำมราเบาๆ เขาหยาบคายมาก สันดานมันขัดไม่ได้นะเบน จริงของกำมลาทีเดียว ผมไม่ได้ยิ้มเยาะคุณ แต่คุณว่าผมตีเสมอ ใช่แกตีเสมอ กะกูทั้งที่มึงมีหน้าที่แค่เด็กเสิร์ฟเพเยอมาเท่ากู ผมมั่นใจว่ายังไม่ได้แสดงตัวแบบนั้นเลยคุณคิดไปเองเพราะคุณเอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยว มึงกล่าวหากู คุณคิดว่าปู่ย่าคุณจะรับผมเป็นหลานอีกคนรับเข้าบ้านให้นามสกุลใช้คุณเลยเดือดร้อนใช่ไหม ไทยเอ่ยออกมาได้ยินกันทั่วหน้าอารันสั่นไปทั้งตัว เรื่องส่วนตัวที่คุณเอามาด้วย ผมไม่ได้อยากเป็นหลานปู่ย่าคุณ มึงโกหก ผมเปล่าผมไม่เคยต้องการ คุณจะมารังควานผมไปยัย เขาโดนกล่าวหารังควานอารันสุดจะทน ไทยยังเยือกเย็นเกินพอสำหรับเรื่องนี้เขายั่วให้อารันโกรธเสียมากกว่า และเขาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ไปเต็มๆคือทำให้อารันเสียหายเองระหว่างความหยาบคายก้าวร้าวกับความสุภาพสงบนิ่ง คนจะเลือกอย่างหลังมากกว่า ในกรณีไม่รู้ที่มาที่ไปใดๆ อารันเองก็รู้ข้อนี้ว่าตัวเองกำลังเสียเปรียบและเขาก็ยิ่งโกรธอารันกลับมาถึงตัว และกำลังจะถึงตัวไทยอยู่แล้วกำมลาก็สวมบทนางเอกที่ปกป้องพระเอกทันทีเพราะหล่อนรู้ว่าไทยกำลังทำหน้าที่ของเขา การป้องกันตัวก็จะดูเลวร้ายเท่ากับการทำร้ายลูกค้าได้ทีเดียว แต่หากเป็นจากหล่อนเล่า เบญจวรรณห้ามไม่ทัน เมื่อตอนกำมลาคว้าเอาจานอาหารที่ยังมีอาหารในจานติดมือไปด้วย พออารันกำมือจะต่อยใส่ไทย หล่อนก็เอาจานอาหารใบนั้นที่เป็นเนื้อสโตนแวร์ค่อนข้างหนักรับเท่ากับมือของอารัน ปะทะกับจานแดงๆเขาร้องลั่นสะบัดมือไปมา และยังตาจ้าใส่โดยไม่ทันมองว่าเป็นกำมลา พร้อมกับคำหยาบคายเพราะคิดว่าเป็นเบญจวรรณหนังบ้าอย่ามาเสือก ก่อนจะมองเห็นเต็มตาว่าเป็นกำมลา เบญจวรรณสะใจยิ่งนักเพราะหล่อนรู้ว่าอารันต้องการตัวกำมลา เขาหยาบคายเสียเพียงนี้แล้วกำมลาจะเหลืออะไรอีก ยิ่งกับไทยเบญจวรรณรู้ได้ทันทีว่าอารันยิ่งจะขาดลอย สะใจเหมือนได้แก้แค้นที่เขาเคยทำร้าย หล่อนมองไปที่เขา ลูกค้าทุกคนก็มองเขา วิภาสเองก็พยายามไกล่เกลี่ย เลิกแล้วต่อกันดีกว่าไหมครับ กูไม่เลิก ก่อนจะมีลูกค้ารุ่นหนุ่มใจร้อนคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่าคนเข้ามากินอาหารจะมาหาเรื่องไปหาข้างนอก เด็กมันโดนรังแกนี่หว่า อารันหันไปทำท่าจะบานปลาย วิภาสรีบมาประกบอารันไว้เอ่ยเบาๆอย่างสุภาพผมขอเชิญไปนั่งหรือหากไม่สะดวก คืนนี้เชิญออกจากร้านครับ อารันร้อนเผาที่หน้าเขาโดนไล่ ได้โปรดร้านเราต้องการความสงบมึงกล้าไล่กูเขาผลักอกวิภาสเหมือนพานไทยขยับเข้ามาวิภาสเอ่ยว่า ไทยไม่ต้อง เขาให้ไทยถอยห่างออกไปและเมื่ออารันยังดื้อจะทำร้ายเขา ลูกค้าหนุ่มใจร้อนก็ลุกฮือขึ้นมา กำมลาชวนเบญจวรรณลุกจากร้านไปโดยเร็ว เพน หล่อนหัวเราะชอบใจค่ำนี้กินฟรี ออกมาหัวเราะกันข้างนอกสักพักตำรวจก็มาถึง เมื่อในร้านเกิดการตะลุมบอลไทยเดินมาหาสองสาว ทำไมยังไม่ขึ้นรถกันไปอีกเขาทำเสียงดุ อยากรอดูก่อน รีบไปเถอะครับเขาบอกแล้วค่อยเจอกัน เขาส่งสองสาวขึ้นรถรับรู้ว่าความเดือดร้อนขยายวงกว้างออกไป คุณอังสนาจะว่าอย่างไรบ้างหนอกับเรื่องนี้แต่เขาก็บอกตัวเองแต่แรกแล้วว่าเขาพร้อมจะโดนไล่ออกนี่นา จะเกรงไปใหญ่อีก เขาสามารถทนอยู่ได้แบบไม่มีงานทำอีกไม่นานเขาก็จะจบแล้วเงินเก็บส่งเสียตัวเองยังมีพอ แม่ก็ยังอยู่หากขัดสนจริงๆแม่ก็ช่วยได้เขาคิดเช่นนั้น หล่อนมาส่งเบญจวรรณที่พักใหม่ราคาแพงสะอาดและดูดีและคนที่ไม่คาดว่าจะเจอก็ลงมารอเขาเองก็เจือนไปกับการประจันหน้าเพราะเขาไม่คิดว่าจะเจอกำมลา เขาจำรถหล่อนไม่ได้ รถใหม่อีกแล้วแต่เขาเห็นเบญจวรรณ ลงจากรถมาก่อนและกำมลาลงตามมาเพราะหล่อนเห็นเขา พลเทพอย่ามีเรื่องนะ เบญจวรรณเดินมาเกาะแขนเขาขอร้องเขา ไม่มีแต่กบเป็นไงบ้าง กบดีกับเบญจ้ะ มาแปลก เขาคาดไม่ถึงกำมลาเดินมาประจันหน้าด้วย สวัสดีพลเทพสบายดีไหม เพราะในมหาวิทยาลัยแทบจะไม่ได้เจอหน้ากัน สบายดีเธอล่ะ ก็ดีนะไปเที่ยวกับเบนมา หล่อนไม่ถามว่าเขากับเบญจวรรณคบกันแบบไหนอย่างไร เธอดูมีความสุขมากเลยนะกบ ใช่ เพราะเธอมีแฟนใหม่จริงๆใช่ไหม กำมลาหัวเราะ เขาเหรอ ฉันอยากเป็นแฟนเขานะ แต่เขาเองฉันยังไม่แน่ใจ แต่เธอก็เดินเข้าไปหาเขา บางทีบางคนทำให้เราอยากรู้จักเขาอยากคบกับเขา เพราะเธอมีใจ เปล่านะ ยังไม่ถึงขนาดมีใจ แต่ฉันมองว่าปลายทางของฉันน่ะ จะมีเขายืนรอ เธอเลยพยายามเดินไปตรงนั้น ฉันกลับก่อนดีกว่าเราค่อยคุยกัน กำมลาไปแล้วพลเทพโอบเบญจวรรณไว้ เขารู้ว่าหล่อนพอสำหรับยามนี้ ผู้หญิงที่เขาไม่เคยเข้าใกล้ และรับรู้ว่าหล่อนมีคนเลี้ยงดู หล่อนไม่ได้ขอให้เขาเลี้ยงดูหล่อน แต่เขาแค่ดูแลหล่อน และหล่อนก็ดีกับเขา ทำให้เขาอยู่ตัวเองสักพัก อาจจะเพราะเขาผิดหวังจากกำมลามาด้วยก็เป็นได้ ทำให้เขาอยากนิ่งลงเหมือนกัน หล่อนเล่าว่าอารันทำเรื่องอีกแล้ว เขาเป็นอะไรกับแฟนของกบ พลเทพสมัครใจเรียกไทยว่าแฟนของกำมลา เขาดูถูกไทยค่ะ เพราะไทยเป็นทายาทบ้านเขา มีเรื่องน้ำเน่าซ่อนอยู่ ปวดหัวแทนเลย อย่าเลยค่ะ ไทยเขาน่าจะดูแลตัวเองได้ แล้วยังมีกบป้องกันเขาอีกคน หล่อนเล่าว่ากำมลาทำอย่างไร พลเทพเงียบไป สะเทือนใจหรือเปล่าคะ เปล่า นึกว่าสะเทือนใจ หล่อนเอ่ยแกมหัวเราะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องทำแบบนั้นทำไม ว่าแต่เบนจะปกป้องผมแบบกบทำไม เบนไม่ใช่คนกล้าหาญแบบกบนะคะ หล่อนออกตัว แต่หากคุณทำดีกับเบนขนาดนี้ เบนก็จะดีกับคุณ มือเขาแตกเลือดอาบไปเย็บแผลมา และตอนนี้ปู่กับย่าก็นั่งมองเขาและยังมีพ่อเขาอีกคนในตอนดึกๆ หลังจากรับรู้เรื่องราว ทำไมไปมีเรื่อง เขาถูกถาม อารันเม้มปากหากัน น่าจะยุติกันได้แล้วนะอารัน พ่อปู่ให้ท้ายมัน ปู่เปล่านะ เลิกยุ่งกับมันได้ไหม นี่เจ้าทำเพราะเรื่องนี้หรือ ผมเกลียดมัน ทำไม คนเป็นย่าถามบ้าง ก็เลือดเนื้อเชื้อไข ผมไม่อยากให้ปู่ย่าผมลบไปแล้วเอากลับคืนมา คนเขาจะนินทา นั่นมันก็น้องเรานะ อีกแล้วผมเกลียดคำนี้ เขาเอ่ยเน้นๆ เลิกพูดกับผมเสียทีเถิด เรื่องเลือดเนื้อเชื้อไขเรื่องน้องน่ะ เขาสะบัดหน้าหนี หรือจะมีมันแล้วไม่มีผมก็เลือกเอา